ใช่
พูดอ่ะโบ้100 200พุ่นบ่นี้อยู่นี่ <laughs> เป็นร้อยพุ่นแล้วอยู่นี่โอ้ย
มัก
มันเยอะแยะเยอะแยะอยู่
มึงว่ามันหยังมัก
เต็มเอเล่
มากเนี่ย
ได้ดอกโล2โล หาสอนหัวครับมัน กับพันแนท
ก่อนฮอดจ้า เอ้ยนี่ห้อยมัน
โอ้ว่ามันเลือกตะกี้มันใส่เบ็ดกบอยู่ได้เป็นโลกว่าน่ะอยู่นี่
ไหนมากบ เดี๋ยวยากยากนะหนู
โอ้คักเลยว่ามันสิเลิก
ฮะ
แม่ส่งขึ้นน้ำตัวยังหวกบ่ ยาวเลยบ่
เห็นบ่เอา
ปึ๊บ
โอ้ยเอาปากเราก็ขึ้น
ไป สิดออก
โอ้จะต่อขาอะไรอ่ะ
โอ้เปียก
โอ้ติดเลย
โอ้
ติดก็มี
พอมีอยู่โอ้ตัวใหญ่ดีอยู่ว่าตัวละ
อืม
พูดอ่ะ
ว่ามัน
ขึ้นโคกก่อนขึ้นโคกก่อนแต่ละคู่แล้ว พุ่น
แม่มาสู่กับฟังเกือบ ไปอยู่บ่
ไอ้อยู่ มัน10กว่าอยู่บ่อยู่นี่
โอ้โห
กลัวเดี๋ยวอะไรก็
พูดอ่ะโอ้ย
เอาคือออก
10 บ่อยู่เลยเศร้าดึงไว้ แม่แมงดา
ไปลองอีกไป
ไปหมดแล้ว
เออแล้วกูสิตีโค้งคุณเด้อ
ขึ้นไปจังซั่น ขึ้นพุ่นเลย โอ้ ใหญ่เพิ่นสอนถือฮอดแมงดา โบ้ยประมาณ30พุ่นละนี่อยู่นี่ <laughs> เจอด่างร่อง อ๋อ คืออยู่พุ่นน่ะโอ้ล้วนๆเลย นี่แต่กบ เอาขึ้นแล้ววะ ว่ามันสิอยู่แก่นั่นเด้อหลาย ปาดหวกอันนี้แหม เป็นไข่ก็มี
เยอะ
เออสำนิ้วมือบ่
หากินเขาก็ยัง
เดี๋ยวอยู่ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ตัวอ้วนพุ่นน่ะตัวส่ำนิ้วชี้พุ่นน่ะ
ตัวหัวหน่อยหลายหัว
ไป นั่นละ เศร้าเลยบ่ อยู่ใต้หญ้ามันร้อนเนาะมื้อนี้มัน ฮ้อนเด้พุ่นน่ะ มันตัวใหญ่
ว่าแล้วมันจังสิดัง โอ้ย มาก
โอ้ย
ทายยายมันจังสิดัง
ฮะ
มาเดี๋ยวยายต้องเป็นยูทูบเบอร์เห็นบ่ทายยายมันดังเลย
มาหาชายโอ้หนูจะมาหาชายผมเอามาถือเรื่อง
พุ่นน่ะ
เอาครูมาเอาครูมา
ในหญ้าแห้งคัก มันตักเทื่อเดียวพุ่นน่ะปาดเป็นเศร้าอีหลีเลยพุ่น <laughs> อยู่ในหญ้าบ่ได้อ่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ เออเดี๋ยว
ไปเขาก่อน
เอา ปูไว้นี่บ่
ไป
เฮ้ย ปาดพุ่นน่ะ มันป่าเลือด พุ่นน่ะโบ้100 200พุ่นบ่นี้อยู่นี่ <laughs> โอ้ย ไปเบิ่งก่อน
เอาไปไหน
เดี๋ยว จับขึ้นมาเบิ่งนะ โอ้ยพุ่นน่ะเต็มเลย
นี่น้ำหยานี่
นะครับมาข้าวเดียวถ้าได้เบิดอยู่ได้พี่
นี่คือกับคนผสม
เออข้าวเดียว
เอ็มอยู่กับอีหมัด
เดี๋ยว
มาแล้วมาอยู่บ่เอาเอ็มซีมามัดก็เลยว่าอย่าดื้อเด้อ
4 บาทหาอยู่ เออแป๊บเดียวครับผม อีกเออเอาคืนมานี่ละ ดูบานเอา
โอ้ได้หาแมงดาอยู่
โอ้แมงดาหน่อย ดุนงามๆอยู่ ป้าตัวบักใหญ่หัวนี่
เอาหัวออก
อ้วนนี่ขนาด โอ้ยคุณ40 50เอากัน เต็ม
เป็นยังสิไปจะเอาอยู่ไปจะมันอยู่
แต่มันอยู่ <laughs> สุบาทสุบาทเนาะ
เจ้ากี้โอ๊ยเขาก็ว่าชอนก็บ่กินสวยกินง่ายยัง
เอาขึ้น โอ้ยหงาเดี๋ยวหงาก่อน
กูซอย เอามากินข้าวไงเขาจะกินร่างเอากินเศร้า
เต็มเหมือนกันละบาทนี่แต่ว่าลูกหัวเขียดกันหลาย ตัวนึง เฮ้ยเนี่ย โลกว่าแล้วนี่ โลละ คักเลย เป็นร้อยคนแล้วอยู่นี่
แต่พอตอนเราไปสอนนั่นลอยคอนั่นเนี่ย
อยู่ไส
อยู่อั่นข้างทางทางใดเหรออยู่
งามโข
นี่ตัวนึง
งูกับพ่องู
พักแป๊บนึง อ่อนเนาะ
แซ่บบ่วะนี่
เออ
กูทำไงมา
คุณ
เออจะขี้เกียจเท่าไง
โอ้ย แต่ละรอบมันด่างร่องกันปลาซิวนี่คักขนาด รอบละ100 200พุ่นนี่ ตัวใหญ่ๆพุ่นนี่ครับเบิ่งนิ้วกับ
อืม
หวกใส่กันโลด
เออ
ซุมน้อยบ่ค่อยมีปานใดดอก มีซุมใหญ่
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ทุกข์รถ
เกือบมันบ่ทัน ซั่นขึ้นโคกก่อนแล้วนี่ เพราะมันหลายแม่อยู่นี่มาใส่เบ็ดตะกี้
โอ้ยก็มันเป็น จักสินั่งแซ่กันนะก็เดี๋ยวสิเน็ตเนาะ
อ่อนเนาะ
เราต้องให้ได้หลายกว่าเพิ่นนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ย
มัก
เอาไปเนี่ย
มันเยอะแยะเยอะแยะอยู่
มึงว่ามันหยังมัก
โอ้ย
มึงว่าเป็นหยังมาก
ลูกออดเด้นี่ติ
อืม
ตัวอ้วนใหญ่ๆเว้ย พุ่นเด้ กลาง มันลายคือกัน โอ้ ใกล้สิ2 โลแล้วนี่
อยากหัว
โอ้โหชั่วโมงเลยนี่ฮอด40 นาทีบุ
แล้วน่ะมันกินอะไรเนี่ยแต่
เริ่มลอยล้อแล้ว
มากเดี๋ยวน้ำมาบ่
มาได้น้ำเย็น
อยู่กวดกับมาอยู่กวดกูอยู่นี่ เราก็จะแล้วจะอยู่
ยังพอได้อยู่ครับ
อ๋อ
ได้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะโดนแล้ว เวลามันโดนแล้วความจำเต็มแล้วครับ จักหน่อยก็เข้าบ้านแล้วครับผม
บ๊ายบายแน่บ๊ายบาย
เห็นบ่อนคือไม่ยัง นั่นเนาะ
โอ้ย
ไม่เป็นดอกมันละลาย
เออโอ้ย พาขึ้นครับ
เพราะตอนนั้นมันละตอนนี้
ได้ลงไป
ครับโม เต็มเอเล่
มาเงือ
ได้ดอกโล2โล
มือกะละมังน่ะมึงยังสิมือคักสองกะละมังคักคักกูนั่งใส่จนเอว
อยู่ไสอยู่นี่บ่
น้ำบ่ไหลเพิ่นมาเอาน้ำ
เขาได้เงิน พันกว่าพุ่นเด้อ
พันกว่าพุ่นบ่
เออ700กว่าบาทบายมันเขาซื้อเรากินเบิด
<laughs>
อันนี้ยังบ่นั่นอยู่บัดถ้าไปขายมันนี่ว่าเมียหน่อยได้บัดเจ้าของสวนบ่หลาย